สโมสรยังสิงห์ยูไนเต็ดได้ประตูขึ้นนำ1-0จากผู้เล่นหมายเลข 17 สุทิน แตงกูอยู่
อยากให้พูดถึงรูปเกมในวันนี้หน่อยครับกับแมตช์แรกของดาร์บี้แมตช์เมืองสงขลาครับ
Yeah, so as you can see, during the game, we created many chances. They defend deeper, and at the end we couldn't break the defensive line. And yeah, some moment was quite lucky, unlucky for
Yeah.
us. Yeah,
อืม
but yeah, there is no if in football world. That's the result.
อืม
They could score one goal and we couldn't score. That is no excuse.
อืม
ครับก็อย่างที่เห็นนะครับ
ได้เดี๋ยวผมถือให้ครับ
ว่าเราสามารถ ต่อแนวรับคู่ต่อสู้ได้แต่ว่าบางครั้งคือมันก็โชคไม่ดีอะครับ
อืม
ซึ่งฟุตบอลมันก็ไม่มีคำว่าท้า
ยังไงอยากให้โค้ชพูดถึงโปรแกรมหน้าหลังจากนี้ของสงขลาหน่อยครับว่าได้มีการเตรียมความพร้อมอะไรไปแล้วบ้างครับ
Yeah, actually, yeah, today's result is quite disappointed for me too, and for the whole team. But yeah, we as we know, we're going to have many matches for another campaigns. Okay, but we have many, many, many players. We have
อืม
many players available. So yeah, we can manage this three competitions.
Yeah.
ครับก็แน่นอนว่าผลงานวันนี้ก็ผลสกอร์ก็น่าผิดหวังอะครับแต่ว่าเราก็ยังมีได้เล่นอีกหลายรายการใช่ไหมครับเพราะงั้นเราก็มีผู้เล่นหลายคนที่พร้อมที่จะเล่นแล้วก็เราเล่นประมาณ3รายการนะครับก็พร้อมครับ
ใช่ก็สุดท้ายแล้วกันครับ มีอะไรจะพูดกับแฟนบอลที่กำลังรับชมผ่านไลฟ์สดตอนนี้บ้างครับ
Yeah, until we don't have any chance to achieve our goal, we will not give up. So we try the best for the next match.
อืม
ก็เราจะไม่ยอมแพ้จนกว่าเราจะไม่มีโอกาสที่จะบรรลุเป้าหมายอะครับเพราะงั้นเราก็จะพยายามเต็มที่ต่อไปในแมตช์ต่อไป
ครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่น่าเสียดายสำหรับเราเงือกสมิลาครับแต่คิดว่ายังไงทางโค้ชแล้วก็ทางทีมงานน่าจะพร้อมลุยสำหรับแมตช์ที่เหลือหลังจากนี้ครับมาเราอยู่กับธีรยุทธ์งามละไม้อธิบายความรู้สึกของเกมนี้หน่อยครับคุณพี่
ครับก็เกมนี้ก็พวกเราก็ มุ่งมั่นตั้งใจเต็มที่ครับ แล้วก็ ซ้อมกันมาเตรียมแท็กติกกันมาอย่างดีครับ แต่ว่าก็ มันเจอใครใครก็มารับเราครับ เราก็ทำงานกันลำบาก เพราะว่าเราเจอทุกทีมก็มารับอย่างวันนี้ก็ดูเห็นครับเขาก็รับ6คน
ครับ
ครับมันก็เป็นงานยากสำหรับพวกเราครับ เพราะว่าเจอใครเขา ก็ตั้งรับใส่เรา แล้วก็รอแค่จังหวะ set play หรือว่าลูก corner นะครับ ที่เราพลาดเสียประตูนี้ครับ
อืมครับเอาจริงๆถ้าได้ดูในไลฟ์สดเนี่ยจะเห็นว่าในจังหวะช่วงท้ายเกมเนี่ยเรามีจังหวะเยอะเลย แต่ว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้ ตรงนี้ก็น่าเสียดายอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็มันก็น่าเสียดายครับ แต่ก็ฟุตบอลนะครับ มันวันนี้มันอาจจะไม่ใช่วันของเราครับ มันก็
อืม
ทำอะไรมันก็ไม่เข้าข้างเราครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าโอกาสยิงพวกเราเยอะมากเลยครับ
ครับ
ก็ครับ
แต่เชื่อว่ายังไงแฟนบอลที่รับชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้น่าจะเห็นถึงรูปเกม เห็นถึงโอกาสแล้วก็ความน่าเสียดายที่เกิดขึ้นยังไงฝากพี่ ฝากถึงแฟนบอลที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้หน่อยครับ
ครับก็ฝากถึงแฟนบอลสงขลานะครับ อย่าเพิ่งท้อนะครับ ที่จะเชียร์พวกเรานะครับ พวกเราเต็มที่ทุกนัดแน่นอนครับ แล้วก็ฟุตบอลนะครับ มันก็มีวันแพ้วันชนะวันเสมอครับ วันนี้เราแพ้ครับ แต่พวกเราก็ไม่เคยถอยไม่เคยท้อครับ พวกเรายังวิ่ง 90 นาทีเต็ม ไม่เคยคิดที่จะแบบว่า ผ่อนเลยสักนิดนึงครับ ก็อยากให้แฟนบอลสงขลาครับ อย่าเพิ่งท้อนะครับ ในการเชียร์พวกเราครับ
ครับก็ผมเชื่อว่าแฟนบอลที่รับชมยังไงแน่นอนว่าเป็นกำลังใจให้ทางตัวพี่เองแล้วก็ทาง Songkhla FC แน่นอนครับยังไงเดี๋ยวให้ทางพี่ไปพักผ่อนวันนี้ขอบคุณมากครับพี่
ครับขอบคุณครับ
ครับ